เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิต การเชื่อมแบบไม่เคาะสแลกให้ดูนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือ ลองไฟด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กดูคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ อาจจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ดูนะครับ ครับ ต่อแนวแบบไม่เคาะสแลกเชื่อมท่าราบนะครับ ดูนะครับ หาหัวทิ้งนะครับหาหัวทิ้ง หาหัวทิ้งทิ้งอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ทำยังไงครับเดินท่าราบ เดินท่าราบธรรมดาเนี่ยครับอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ใส่ให้ดูก่อนนะครับ สิ่งที่สังเกตนะครับให้ยกดูนะครับสแลกต้อง ห้ามดำ นะครับถ้าสแลกดำแล้วใช้ไม่ได้ นะครับให้เคาะทิ้งอย่างเดียวสแลกดำแล้วเพราะฉะนั้นสแลกต้องแดง นะครับยังเห็นแนวความร้อน ตาเรามองเห็นแนวความร้อนนะครับถ้าแดงนะ มองเห็นความร้อน แล้วเราค่อยต่อนะครับ อ้าว อาจารย์บอกได้เลยนะครับว่า เวลาเราหยุดนะครับจะเห็นอะไรได้บ้างนะครับ นะครับเห็นดูใกล้ๆนะครับเราก็จะเห็น นะครับ นะครับสแลกตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ เวลาเราวางนะครับ เวลาเราวางให้เราวางเหนือสแลกตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับตีนขอบนี่ ขอบขอบแนวถึงตรงนี้สแลกถึงตรงนี้ ให้เราต่อประมาณตรงนี้ นะครับมันจะเห็นอะไรเห็นขอบนะครับขอบ ขอบบ่อแอ่งบ่อหลอมละลายเพราะฉะนั้น ตรงจุดเนี้ยจะอยู่ประมาณนี้ นะครับให้เราต่ออยู่ประมาณนี้ โอเคไหมครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ทิ้งก่อน ครับ อ่ะดูใหม่ นะครับต้องสแลกยังแดงอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับสแลกยังแดงอยู่ อ่าดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเชื่อมยาวเลยนะครับ เชื่อมยาวเลย อาร์คยกนะเอาอาร์ค อาร์ค อาร์คขึ้นมานะครับ นะ อาร์คทิ้งก่อน ให้ระวังไว้ นะครับอาร์คยาก อาร์คทิ้งเลยนะครับ อาร์คยกกดนะครับเดี๋ยวไปดู อาจารย์จะเดินเดินเร็วๆนะครับ เดินยาวๆก่อนนะครับเพราะว่า อาจารย์จะต่อให้ดูนะครับมันต้องมีแนวความร้อนอยู่ อาจารย์หยุด นะครับแดงแดงนี้ต่อเลยครับ หยุด แดงแดงนี้สายเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นดูแนวความร้อนนะครับถ้าอย่างนี้ยังต่อได้เห็นยังครับอย่างนี้ยังต่อได้อย่างนี้ยังต่อได้อยู่ แต่ถ้าดำแล้วต่อไม่ได้ไวไหมครับไม่น่าจะเกินสามวิ นะครับไม่น่าจะเกินสามวิ ครับเห็นยัง อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไวนะครับตาต้องไวเพราะฉะนั้นอาจารย์จะวาง เหนือเส้นตรงนี้เห็นยังครับเส้นสแลกตรงนี้เหนือ นะครับเดี๋ยวอาจารย์เคาะให้ดู ครับ ต่อแบบร้อนๆนะดู นะครับอาจารย์ต่อตรงไหน เห็นยัง นะครับดูอาจารย์ต่อตรงไหน ลองสังเกตดูสิ นะครับ อาจารย์ ต่อตรงนี้ครับเห็นยังอาร์คยกกดตรงนี้ เห็นยังครับ ตรงนี้อาจารย์สายเห็นยัง เห็นยังครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเชื่อมยาวให้ดูนะครับ เชื่อมยาวให้ดูแล้วก็ต่อให้ดูนะครับต่อที่สวยๆทำยังไงดูนะครับ เตรียมตัวดูนะครับ นะครับ อาร์คทิ้งเลยครับ อาจารย์จะส่ายนะครับส่ายแล้วต่อดูนะครับ การหยุดแนวความร้อนยังมี นะครับต่อเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์จะต่อเลยนะครับ เมื่อกี้สาย อันนี้แนวความร้อนยังมี นะครับอาจารย์จะอาร์คยกกดดู อาจารย์ต่อทั้งหมดสามทีเห็นไหมครับลักษณะการต่อเห็นยังครับ ดูนะครับลักษณะการต่ออาจารย์จะเชื่อมให้ดูแค่นี้นะครับ ดูลักษณะการต่อนะครับ ก็คืออาจารย์จะต่อแนวเห็นยังครับต่อหนึ่ง ต่อสองเห็นยังครับ ต่อหนึ่งต่อสอง ต่อนี้ก็คือสาย อันนี้อาร์คยกกดนะครับ อาจารย์จะเคาะให้ดูนะครับว่า ต่อแบบร้อนๆเป็นไง แต่ต้องไวนะครับ เคาะรอยต่อให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู ครับเคาะเบาๆก็ออกแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูรอยต่อ อ่ะ อ่ะดูนะครับ รอยต่ออาจารย์อยู่ตรงไหนเห็นยังครับ เห็นยังว่ารอยต่ออาจารย์อยู่ตรงไหน อ่ะที่เห็นเนี่ยหนึ่งจุด อันนี้อาร์คยกกดเห็นไหมครับจะนูนนิดเดียว เหมือนมือเรา กดระยะอาร์คต่ำเห็นยังครับตรงนี้ แต่ตรงนี้สายเห็นยังครับสายอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าซูมใกล้ๆเห็นไหมครับ นะครับสายเห็นไหมครับ มันจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับเคาะแบบ ต่อแบบไม่เคาะสแลกนะครับต่อแบบแนวยังร้อนอยู่เห็นยังครับ นูนนิดนึงแต่ก็ยังเห็น แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ อันนี้คือลักษณะการต่อแนว นะครับเดี๋ยวเหลือแค่ นะครับ อาจารย์สอนทฤษฎีและปฏิบัติให้ดูอันนี้แค่เรียกน้ำจิ้มให้ดูแค่นั้นเองนะครับสำหรับ เอ็ม สิบหก นะครับ พระจอมเกล้าพระนครเหนือเตรียมดูนะครับปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้ใบงานหน้าเจอกัน